เรามาโฟกัสที่นี่ฮะพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีเสียงออกมาหลายฝ่ายทั้งเห็นด้วยทั้งคัดค้านเรื่องนี้
โอ้โฮ
เพราะว่าพรบนี้จะเป็นการแก้ไขเขาเรียกว่าริบอำนาจกองทัพ
หรือเปล่าคะ
นักการเมืองเข้าไปแทรกแซงการแต่งตั้งได้นะฮะแล้วก็มีความเห็นจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะเริ่มจากคนนี้เลยครับอาจารย์วิษณุเครืองามครับอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับมีการพูดถึงประเด็นที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเสนอร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมนะฮะซึ่งบอกว่าในกฎหมายตอนนี้มีการแก้ไขให้แต่งตั้งโยกย้ายนายทหารมาเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งอาจารย์วิษณุย้ำนะครับว่าทราบข่าวมาเท่านั้นนะฮะเรื่องนี้ส่วนที่พรรคเพื่อไทยระบุว่ากฎหมายฉบับนี้ทำขึ้นมาตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้วนั้นก็บอกอาจารย์วิษณุบอกไม่ทราบเลยน่าจะที่กระทรวงกลาโหมเป็นผู้ทำแต่อย่างไรก็ตามครับกฎหมายสามารถแก้ไขให้สอดคล้องกับกฎหมายอื่นได้นะครับโดยเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารให้มาเป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็อาจารย์วิษณุย้ำว่าเรื่องแต่งตั้งนั้นนะฮะในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่มีนะครับไม่เคยคิดเขามาเพิ่มทีหลังสมัยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินหรือเปล่านะฮะส่วนจะให้ครม.แต่งตั้งเนี่ยก็ว่ามันจะสุ่มเสี่ยงจะทำให้เกิดการระหองระแหงกับกองทัพหรือไม่ซึ่งประเด็นนี้อาจารย์บอกว่าจะตอบว่าสุ่มเสี่ยงต่อการระหองระแหงเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับบอกว่าจะตอบว่าเป็นกิจการที่ขนาดตำรวจยังไม่มาครม.คณะกรรมการนะฮะข้าราชการตำรวจก็ทำเสร็จแล้วจบและกราบบังคมทูลมีแต่พลเรือนที่ต้องมาครม.นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากรัฐธรรมนูญไปเขียนเอาไว้นะฮะส่วนเรื่องที่บอกว่าทางเพื่อไทยเป็นห่วงว่าเป็นการทำแก้ไขปัญหาเรื่องรัฐประหารเนี่ยก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยครับกับการทำรัฐประหารถ้าคิดว่าควรแก้ก็แก้แต่ถ้าคิดว่าไม่ควรแก้ก็ไม่ต้องแก้ครับมีการถามย้ำนะฮะพี่โอ๊ตเมื่อแก้แล้วอาจจะทำให้การทำรัฐประหารยากขึ้นหรือไม่อย่างไรประเด็นนี้อาจารย์วิษณุย้ำว่าไม่รู้เลยครับแต่ไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นการรัฐประหารอย่างที่มีใครแสดงความเห็นไว้ ไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับต้องไปพูดให้เขาเข้าใจด้วยเหตุและผลนะฮะซึ่งมันก็มีเหตุผลเหมือนกันนะครับว่าทำไมแต่งตั้งทหารถึงไม่ต้องมาที่ครม.ซึ่งตำรวจก็ไม่มาครม.เมื่อถามว่ามันจะมีกฎหมายไหนที่จะป้องกันการรัฐประหารได้จริงหรือไม่ก็อาจารย์วิษณุย้ำชัดๆเลยว่าไม่เชื่อฮะว่าจะมีกฎหมายที่ป้องกันการทำรัฐประหารได้
อ๋อ ค่ะ อีกมุมหนึ่งนะคะก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ ครับ
มาคราวนี้นะคะท่านก็พูดในเรื่องนี้เพราะว่าพลังประชารัฐนี่ไม่เอา ไม่อยากได้นะคะกฎหมายฉบับนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการแก้ไขเนี่ยนะคะทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยท่านบอกว่า
ครับ
ทำแบบนี้เนี่ยดีไม่ดีจะไปขัดรัฐธรรมนูญนะ
อ๋อครับ
แล้วคุณมาแทรกแซงกองทัพแบบนี้นะคะฝ่ายการเมืองเนี่ยต้องการผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านพลเอกประวิตรค่ะ
พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่าตามที่พรรคการเมืองบางพรรคได้เตรียมนำเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเพื่อแก้ไขสาระสำคัญของพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมพ.ศ.
2551 นั้นกรณีดังกล่าวพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีความเห็นว่าสาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวมุ่งเน้นไปที่มาตรา 25 เพื่อให้ฝ่ายการเมืองมีอำนาจเหนือผู้บัญชาการเหล่าทัพในการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลโดยกล่าวอ้างว่ามีการเล่นพรรคเล่นพวกซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้วผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บังคับบัญชาในทุกระดับย่อมจะต้องรู้จักศักยภาพและประสิทธิภาพของกำลังพลใต้การบังคับบัญชาดีกว่าฝ่ายการเมืองซึ่งเข้ามามีอำนาจเพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งและหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกลไกของการเลือกตั้งที่สำคัญภายใต้รัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 หมวด 2 พระมหากษัตริย์มาตรา 8 ได้เขียนเอาไว้ชัดเจนว่าพระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยและตามมาตรา 27 ของพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2551 ได้กำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าการแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลดำรงตำแหน่งให้นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งซึ่งเป็นที่ชัดเจนว่าเนื้อหาของมาตรา 27 ของพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2551 นั้นสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญที่ต้องการให้ผู้บัญชาการเหล่าทัพพิจารณาการแต่งตั้งและโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลแล้วนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระมหากษัตริย์ที่ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยโดยไม่ต้องการให้ฝ่ายการเมืองเข้าแทรกแซง นอกเหนือจากนั้นตามมาตรา 10 ของพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2551 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม พ.ศ. 2556 ได้กำหนดเอาไว้ว่ากระทรวงกลาโหมมีส่วนราชการดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 สำนักงานรัฐมนตรีวงเล็บ 2 สำนักงานปลัดกระทรวงวงเล็บ 3 กรมราชองครักษ์วงเล็บ 4 หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์วงเล็บ 5 กองทัพไทยซึ่งนั่นหมายความว่าเจตนาของพรรคการเมืองที่ยกร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมเพื่อฝ่ายการเมืองเข้ามามีอำนาจเหนือกองทัพนั้นจะมีอำนาจเหนือตามวงเล็บ 3 วงเล็บ 4 ซึ่งเป็นการไม่บังควรอย่างยิ่งพรรคพลังประชารัฐเห็นว่าการเสนอร่างพระราชบัญญัติจัดระเบียบกระทรวงกลาโหมของพรรคการเมืองนั้นจะเป็นการบั่นทอนให้กองทัพอ่อนแอลงและจะนำกองทัพไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นจึงขอคัดค้านอย่างถึงที่สุด
พี่โอ๊ต
อืม
นอกจากพรรคพลังประชารัฐจะคัดค้านแล้ว อีกหนึ่งพรรคก็มาครับอย่างพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้คุณอัครเดชวงษ์พิทักษ์โรจน์นะครับสสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติก็มีการตอบคำถามเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีสสฝ่ายค้านซึ่งก็คืออดีตก้าวไกลพรรคประชาชนปัจจุบันเนี่ยเคยยื่นร่างกฎหมายครับเพื่อจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมมาแล้วในสภาผู้แทนราษฎรครับซึ่งในขณะนั้นเองคณะรัฐมนตรีได้รับไปพิจารณาแล้วแต่ว่ามีความเห็นว่าให้ชะลอไว้ก่อนนะฮะโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปพิจารณานะครับว่าการแก้ไขดังกล่าวเหมาะสมกับสถานการณ์หรือไม่อย่างไรเนื่องจากเป็นกฎหมายที่มีความสำคัญมีความละเอียดอ่อน
อา ค่ะ
ส่งผลกระทบกับหลายภาคส่วนครับในการเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบหรือกฎเกณฑ์ในกระทรวงกลาโหมจึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและที่สำคัญครับกองทัพเนี่ยถือเป็นสถาบันหลักของชาติที่เกี่ยวกับความมั่นคงจะก็ต้องกระทำด้วยความรอบคอบซึ่งในส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติเองบอกในก่อนหน้านี้ที่มันมีการหยิบเรื่องเข้ามาครับ
ค่ะ
มีมตินะฮะสสพรรคเนี่ยมีมติไม่เห็นด้วยที่จะรับร่างแก้ไขพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่พรรคก้าวไกลในอดีตเนี่ยในสมัยนั้นเป็นคนเสนอนะครับเนื่องจากไม่เห็นด้วยในรายละเอียดหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขให้การเมืองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกองทัพได้นะครับโดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของสภากลาโหมที่มีอำนาจในการแต่งตั้งตำแหน่งหลักในกองทัพและประเด็นอื่นๆซึ่งในขณะนั้นเองพรรครวมไทยสร้างชาติบอกไม่เห็นด้วยเลยกับการเสนอร่างกฎหมายของพรรคที่พรรคฝ่ายค้านยื่นเข้ามาครับซึ่งดังนั้นนะครับในกรณีที่พรรคเพื่อไทยยื่นตัวของพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมมานั้นหากมีรายละเอียดที่มีความคล้ายคลึงกันกับร่างกฎหมายของพรรคฝ่ายค้านคืออดีตก็คือพรรคก้าวไกลเคยยื่นมาเนี่ยโดยให้การเมืองเข้าไปแทรกแซงกองทัพพรรครวมไทยสร้างชาติขอยืนยันมติพรรคเดิมครับคือไม่เห็นด้วยกับร่างพรบฉบับดังกล่าวซึ่งพรรครวมไทยสร้างชาติก็เห็นด้วยกับการทำให้กองทัพมีความโปร่งใสตรวจสอบได้แต่ต้องไม่กระทบกับความมั่นคงโดยเฉพาะการให้การเมืองเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกิจการของกระทรวงกลาโหมครับผม
อีกหนึ่งท่านนะคะท่านนี้เป็นอดีตนายทหารนักบินกองทัพอากาศเป็นอดีตนักวิชาการแล้วก็เป็นวิทยากรโรงเรียนเสนาธิการทหารด้วยนะคะพลอากาศโทวัชระฤทธาคนีค่ะหรือว่าเสนิทนะคะท่านก็ได้
ครับ ครับ
โพสต์เอาไว้นะท่านก็พูดในหลายเรื่องนะคะท่านบอกว่าเนี่ยส่วนหลักสำคัญเลยเนี่ยท่านก็บอกว่านักการเมืองไทยกับพรรคการเมืองเนี่ยโดยเฉพาะพรรคที่ยื่นเนี่ยนะคะมีเจตนาชัดเจนที่จะควบคุมกองทัพเพราะว่าเป็นแนวคิดที่ผิดมากๆเนื่องจากว่าเป็นอคติต่อกองทัพแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยจะทำให้เกิดการแตกแยกในกองทัพทหารก็จะเสียขวัญสำหรับเนื้อหาในร่างพรบกลาโหมฉบับใหม่เนี่ยออกคุณสมบัตินายทหารชั้นนายพลเสมือนว่านายพลระดับผู้บริหารเหล่าทัพเคยมีประวัติชั่วร้ายโกงกินอย่างเงี้ยนะ
ครับ
คุณสมบัติที่ร่างพรบเนี้ยฉบับใหม่เนี่ยกำหนดไว้เป็นพฤติกรรมของนักการเมืองบางคนทั้งสิ้นนะคะแล้วก็พูดถึงว่าโดยเฉพาะนายทักษิณที่ถูกศาลตัดสินว่าทำผิดกฎหมายจริงจนเป็นที่ประจักษ์หรือรูปแบบต่างๆนักการเมืองที่ถูกตัดสินติดคุกแต่อยู่ในคุกไม่นานตามที่เป็นข่าวเป็นต้นแบบของนักการเมืองไทยหรือนะคะสิ่งหนึ่งก็คือการกำหนดคุณสมบัตินายทหารชั้นนายพลเป็นการดูถูกนายทหารแห่งกองทัพไทยเพราะว่ากว่าจะมาเป็นนายพลก็มีการกลั่นกรองเป็นลำดับชั้นอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะคือพอมามีการกำหนดคุณสมบัติแบบนี้ก็เลยมองว่าจะเป็นการทำลายกองทัพการรัฐประหารเกิดจากนักการเมืองก่อทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ปี57เนี่ยจะไม่มีรัฐประหารนะฮะแล้วก็ไม่มีคสช.ด้วยถ้ารัฐบาลชั่วคราวระบอบทักษิณลาออกพลเอกประยุทธ์ก็ไม่มีเงื่อนไขที่จะรัฐประหารแล้วก็จริงๆในประเด็นเนี่ยเขาก็พูดถึงว่า ร่างพรบกลาโหมฉบับใหม่เนี่ยเหมือนลอกจากระบบอังกฤษแต่เว้นไม่พูดเรื่องตำแหน่งจอมทัพเพราะว่าพระมหากษัตริย์ของอังกฤษทรงเป็นจอมทัพมีอำนาจเยี่ยงจอมทัพจริงๆแล้วก็เวลาที่จะ แต่งตั้งโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็จะไปอยู่ใน Defense Board มีนักการเมือง5คนทหาร6คนสำนักงานพระราชวังอีก3คนเพราะว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นจอมทัพ
ครับซึ่งมีเสียงสัมภาษณ์ของท่าน
อ้าวมีโอเค
พลอากาศโทวัชระด้วยนะครับไปรับฟังกันหน่อยฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้านักการเมือง ปั้นทหาร ที่เป็นคนของตัวเอง ทำไม่ยากเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลาย ทหารก็ไม่ใช่พระทหารไม่ใช่พระนะครับ บางคนก็ซื้อได้บางคนก็ซื้อไม่ได้ ถ้าคนซื้อได้ล่ะ นะฮะคนซื้อได้ก็คือพูดง่ายว่าเฮ้ยมาเป็นลูกน้องอัว นะครับแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาด้วย นักการเมืองสนับสนุนซึ่งมันก็มีเกล็ดอยู่เป็นตำนานอยู่พอสมควรนะครับ พอสมควรว่าคนนั้นเป็นนักการเมืองแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามา เรียกว่าอะไรเข้ามาบังคับบัญชาได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็เป็นที่รู้กันอ่ะนะอยู่ได้สักพักหนึ่งก็อยู่ไม่ได้เพราะทหารไม่เอาด้วยนะครับนี่ก็คือหลักการแต่นี้ถามว่า ถ้านักการเมืองท้องถิ่นตั้งแต่ ประธานอบต.จนถึงอบจ.และนักการเมืองสายการเมืองเนี่ยคุมทหารได้อะไรจะเกิดขึ้นหนึ่ง การค้าอาวุธชายแดนการค้าของเถื่อนในชายแดนการค้ายาเสพติดในชายแดน นะครับสองการผ่อนปลน อันแรกเนี่ยคือว่าพวกง่ายว่าทำให้อาชญากรชายแดนเนี่ย มันสามารถทำได้อย่างเสรีถ้าคนไทยไม่เข้าใจตรงนี้นะครับความอ่อนแอจะเกิดขึ้น อย่างรุนแรงในกองทัพ แล้วก็จะสลายสายกันหมดนะฮะ เราก็เห็นตำรวจนะครับมาแล้วแต่ตำรวจไม่ใช่กำลังแบบทหารตำรวจเป็นกำลังที่ติดอาวุธจริงแต่ว่าไม่มีการจัดหน่วย แบบทหาร ครับ เพราะฉะนั้น ตำรวจถึงได้มีการคอร์รัปชันส่งสวยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ แค่นั้นมันก็หนักหนาสากรรจ์แล้วนะครับ ถ้าในกองทัพไทยเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมว่าประเทศชาติ คือผมคิดว่าคงไปไม่รอดหรอกนะที่ไปไม่รอดเนี่ยคือว่าทหารต้องขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งกันนะครับแน่นอน ทหารเนี่ยเวลาเขารักทหารเขาไม่มาบอกกันหรอกเขาไม่ประชุมกันหรอก ครับเขาอาจจะใช้ม้าเร็วก็ได้แบบโบราณเลยถือจดหมายไปเลย เสร็จแล้วก็ฉีกทิ้งจบ
อืม
นะฮะ
อืม
แล้วก็ทหารเนี่ยในลิ้นชักเนี่ยนะครับผู้บังคับหน่วยเนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วแผนต่างๆอ่ะเอาหยิบแผนนั้นขึ้นมาหยิบแผนในแผนเนี่ย ศัพท์ทหารก็เรียกว่าแผนคือคำสั่งนะฮะแผนเนี่ยคือคำสั่ง เมื่อสมมติฐานถูกยกออกไปเช่น แผนกอไก่ ในสมมติฐานของแผนกอไก่ว่าถ้า เกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนี้นะครับเกิดกรณีฉุกเกิดกรณีจลาจล เกิดกรณีที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะยึดอำนาจการปกครองด้วยกำลัง ทหารก็ทำทันทีนะฮะ เขาก็มีแผนอยู่ในมือนะครับ
ก็นั่นคือบทสัมภาษณ์ของท่านพลอากาศโทวัชระนะฮะซึ่งก็มองว่าการที่การเมืองเข้าไปแทรกแซงเนี่ยเป็นการทำลายกองทัพชัดเจนนะครับแต่ว่าในอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่ตั้งป้อมกับรัฐบาลมาโดยตลอดอย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนก็มีการหยิบประเด็นนี้มาพูดเช่นกันครับบอกว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเสนอแนวคิดพรบจัดระเบียบว่าด้วยกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็มีการแก้ไขกฎอัยการศึกนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็บอกว่าเป็นการทำกฎหมายที่หวังควบคุมการแต่งตั้งโยกย้ายและสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เพราะเป็นแผนหนึ่งมุ่งหวังสวัสดิ์เขาเรียกว่าสกัดนะฮะการรัฐประหารซึ่งก็เป็นคุณจตุพรย้ำว่าเป็นหลักคิดที่ผิดพลาดอย่างยิ่งนะครับบอกว่าในวันที่กระแสประชาธิปไตยเนี่ยขึ้นสูงพรรคเพื่อไทยได้เสียงสสเกินครึ่งสภายังไม่เคยกล้ายุ่งทหารเลยในสมัยก่อนนะฮะยังพยายามอธิบายห้ามไม่ให้ไปแตะทหารแต่วันนี้มีเสียงแค่141เสียงแถมยังจับมือกับทหารยึดอำนาจตั้งรัฐบาลอีกต่างหากแล้วครั้งนี้ใหญ่มาจากไหนจะดันพรบจัดระเบียบทหารอีกอย่างก็พรรคร่วมอย่างคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ปฏิเสธความคิดเพื่อไทยมาแล้วนะครับว่าไม่ได้อยากจะร่วมในกฎหมายนี้นะครับดังนั้นคุณจตุพรบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยแน่จริงก็ทำเลยนะฮะเสนอกฎหมายป้องกันรัฐประหารเนี่ยพร้อมยังกล่าวอีกนะครับว่าพรรคเพื่อไทยยังมีแนวคิดและพฤติการนะครับพฤติกรรมการเมืองที่แบบไม่มีความซื่อสัตย์ทั้งที่ความสุจริตใจแล้วการบริหารบ้านเมืองไม่รู้แก่อำนาจและมีความรักในผืนแผ่นดินไทยครับอีกทั้งต้องไม่มีเงื่อนไขผลประโยชน์ทับซ้อนกับผลประโยชน์ส่วนตัวซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการป้องกันการยึดอำนาจได้ดีกว่าการออกกฎหมายเพราะแม้มีกฎหมายป้องกันรัฐประหารแต่เมื่อเกิดเขาเรียกว่าเกิดการยึดอำนาจไปก็ฉีกทิ้งได้ทุกครั้งคราวไปนะครับดังนั้นการออกกฎหมายป้องกันการปฏิวัติแค่คิดก็โง่แล้วเพราะไม่เคยมีอยู่จริงและไม่เคยสำเร็จในทางการเมืองและช่วงต่อสู้ที่มีพลังแข็งแกร่งก็ยังไม่กล้าทำแต่วันนี้วันที่ประชาชนย่อยยับแล้วกลับแสดงความกล้าขณะที่ไปจับมือกับกลุ่มยึดอำนาจตั้งรัฐบาลนะนี่คือ
ค่ะ อื ม ค่ะ อื
ความเห็นของคุณจตุพรนะครับเรื่องนี้
ม มาฟังเสียงของคุณสมศักดิ์เจียมธีรสกุลกันหน่อย
อาจารย์สมศักดิ์
ใช่นะคะผู้ต้องหาคดีมาตรา112ตอนนี้ลี้ภัยอยู่ฝรั่งเศสนะคะก็พูดสั้นๆนะคะก็เหมือนกับทวีตเนาะบอกว่า
ครับ
ข่าวพรรคเพื่อไทยจะแก้กฎหมายไม่ให้ทหารรัฐประหารจะลงโทษทหารที่ทำรัฐประหาร คุณสมศักดิ์บอกว่าเป็นข่าวปล่อยมาเล่นๆครับ
ครับ
ชาติหน้าตอนบ่ายๆค่อยว่ากันโอ้โห หันมาเจอรูปนี้นี่คือเบื่อมากเลยเรือหายเนี่ย
ครับ เนี่ยเบื่อเรือหายเลยนะฮะ
เบื่อที่สุดเลย
คือมันมีบางคนบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นแค่ความต้องการทางการเมืองมากกว่าแล้วก็ทำจริงอาจจะไม่ได้ก็ได้แล้วก็ไอ้หนึ่งในคนที่มองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นก็คืออาจารย์สมศักดิ์เนี่ยนะฮะ
นี่ สมศักดิ์
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีคนที่หนุนนะฮะอย่างนายแพทย์เหวงโตจิราการอดีตแกนนำนปชครับมีคนนี้เลยบอกว่ามีการโพสต์ข้อความระบอกว่าผมเนี่ยขอสนับสนุนการออกกฎหมายปฏิรูปให้กองทัพต้องอยู่ใต้อำนาจรัฐบาลพลเรือน การโยกย้ายและการเคลื่อนกำลังการประกาศกฎอัยการศึกขออภัยครับ
ค่ะ
ต้องเป็นมติครม.แล้วก็นักการเมืองนายกรัฐมนตรีเนี่ยถอดทหารที่ทำรัฐประหารได้ทันทีนะฮะ
อืม
บอกว่าเดินหน้าครับ
โอ้
ต่อมา
เห็นด้วยสุดๆเหรอ
คุณเหวงอาจารย์เหวง
อืม
นายแพทย์เหวงนะฮะมีการโพสต์อีกครั้งหนึ่งบอกว่าสิ่งแรกนะครับที่พวกยึดอำนาจทำคือการฉีกรัฐธรรมนูญและใช้ปืนออกกฎหมายสถาปนาอำนาจเด็ดขาดของพวกเขาจะหยุดยึดอำนาจได้มีแค่ต้องเอาพวกเขาเรียกว่าเอาคนที่เคยยึดอำนาจชนะมารับโทษตามปอม
อืม
113นะฮะฐานกบฏเท่านั้นนะครับ
อืม อืม
นี่แหละคือสิ่งที่มีคนหนุน
ต่ ออีกคนนึงนะคะอันนี้
ไม่หนุน
ไม่หนุน <laughs> ไม่หนุน
อันนี้ไม่หนุน
อันนี้ชัดเจนนะคะอาจารย์เสรีวงษ์มณฑานะคะเป็นนักวิชาการด้านการตลาดและการสื่อสารบอกว่าเนี่ยกฎหมายเขียนกี่ร้อยมาตรานะคะแต่ว่า อาจจะไม่เกี่ยวกับรัฐประหารนะ
ครับ
จะไปเกี่ยวกับนักการเมืองหรือเปล่านะคะอาจารย์เสรีบอกแบบนี้นะคะเขียนกฎหมายกี่ร้อยมาตราเพื่อป้องกันรัฐประหารก็ป้องกันไม่ได้ขอร้องประชาชนไม่ให้ลงถนนอ้างว่าบ้านเมืองจะเสียหายก็คงห้ามไม่ได้สิ่งที่จะยับยั้งการทำรัฐประหารของทหารและการลงถนนของประชาชนก็คือนักการเมืองที่เป็นรัฐบาลไม่ทำชั่วทำเลวนะคะเวลานี้ก็มีเงื่อนไขที่อาจจะเกิดรัฐประหารเริ่มโผล่ออกมาแล้วก็คือการที่นักการเมืองพยายามแทรกแซงกองทัพด้วยการตรากฎหมายแล้วก็เงื่อนไขที่ประชาชนจะลงถนนต้านรัฐบาลที่ชาวบ้านเนี่ยกำลังมองว่าแสวงประโยชน์โดยมิชอบกับเรื่องนี้ MOU 44รวมทั้งอาจารย์เสรีก็บอกว่าเนี่ยเอาคนไม่ประสีประสาอะไรเลยมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาก็ทำสิ่งไม่ถูกต้องมากมายโดยไม่พัฒนา ปัญญาไม่มีความดีไม่ปรากฏว่าอย่างนั้นเลยนะไม่ยอมลดอัตราใครด่าใครว่าไม่ยอมฟังแบบนี้คงจะพังในเวลาอีกไม่นาน ถ้าต้องออกไปอย่าโทษทหารอย่าโทษประชาชนที่ลงถนนเพราะพวกเขาคงเหลืออดเหลือทนเต็มประดา
ครับอีกคนที่มีความเห็นสอดรับกับอาจารย์เสรีก็คือคุณเทพไทยเสนพงศ์ที่ยืนยันว่าไม่มีกฎหมายใดสกัดรัฐประหารได้นะครับโดยคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับวันนี้มีการโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook เทพไทยคุยการเมืองระบุว่าตอนนี้ไม่มีกฎหมายใดสกัดการรัฐประหารได้นะครับบอกว่าตอนนี้นะฮะไอ้เรื่องของกฎหมายตัวเนี้ยหน้าที่และอำนาจพิจารณาแต่งตั้งนายทหารชั้นนายพลเพื่อสกัดการรัฐประหารนั้นเพื่อจะให้ครม.มีอำนาจเนี่ยได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางครับซึ่งส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแม้แต่พรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเองหรือรวมไทยสร้างชาติเอง
ค่ะ
ก็ออกมาคัดค้านแนวความคิดดังกล่าวด้วยเช่นกันคุณเทพไทยย้ำว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองมานานพอสมควรเห็นนะครับว่าการเขียนการร่างพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมในครั้งนี้เพื่อต้องการสกัดไม่ให้เกิดการรัฐประหารนั้นเป็นเพียงการสนองตัณหาความอยากเพื่อหวังคะแนนจากกลุ่ม hardcore ที่มีแนวคิดทางการเมืองแบบสุดขั้วเท่านั้นนะครับทั้งที่รู้ว่าในทางปฏิบัติไม่สามารถป้องกันการรัฐประหารได้เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของคุณเทพไทยครับ
การที่จะมายกร่างพรบจัดระเบียบ กระทรวงกลาโหม ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการ เคลื่อนไหว ในเชิงสัญลักษณ์ และก็ต้องการที่จะ ทำการเมือง แบบเอาใจคอการเมือง พวก hardcore พวกนี้มากกว่า ซึ่ง หวังผลทางการเมือง ไม่ได้หวังผลทางปฏิบัติหรอก แต่ว่าต้องการที่จะเอาคะแนนเสียง จากกลุ่มคนเหล่านี้ จึงคิดเรื่องนี้มา ก็ต้องเรียนว่า ภูมิคุ้มกันการรัฐประหาร ที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ การที่นักการเมืองหรือรัฐบาล ไม่ทุจริตคอร์รัปชัน
ก็
ก็ตรงไปตรงมา
คล้ายๆอาจารย์เสรีเหมือนกันนะ
คือบอกว่าการป้องกันรัฐประหารที่ดีที่สุดก็คือนักการเมืองไม่สร้างเงื่อนไข
อืม
หรือใช้ให้ทหารใช้เป็นข้ออ้างในการปฏิวัติได้โดยเฉพาะเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลซึ่งการรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยคุณเทพไทยย้ำว่าจะยกเหตุผลเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอ ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีปัจจัยปัจจัยไม่มีเหตุนั่นแหละ
อืม อืม